อะไรจะดียิ่งไปกว่าความสงบเนี่ย ไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสรับรองแล้วก็ยืนยันไว้อย่างนั้น ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แล้วสิ่งที่ทุกชีวิต <coughs> ทุกๆคน แสวงหา ที่ดิ้นรนกันอยู่เนี่ย เราก็ลองพิจารณาดีๆซิว่า เขาต้องการอะไรกันแน่ คนที่ดิ้นรนขนขวายแม้กระทั่งทำสงคราม แม้กระทั่งทำสงครามล้างเผ่าพันธุ์กันเนี่ย ถามลึกๆว่าเขาต้องการอะไร ต้องการความสงบ ต้องการความปลอดภัย ต้องการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเผ่าพงวงวาน ประเทศชาติถิ่นฐานบ้านเกิด มีความปลอดภัยก็มีความสงบนั่นแหละ แต่มันไปแสวงหาข้างนอก ก็โดยกลไกของบ้านของเมืองของสังคม ที่หลงเล่ห์หลงเหลี่ยมของกิเลสมันหลอกเอา ดูดีๆนะ แม้ในปัจจุบันสงครามยูเครนกับ รัสเซียเนี่ย ก็ต้องการความสงบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เผ่าพงวงวานลูกหลานของเขาให้มีความปลอดภัย แล้วมันถูกไหม เงินที่ต้องมาลงกับสงครามเนี่ย มันหลายแสนหลายล้านล้านบาท ถ้าเอามาสร้างสันติภาพ มันอยู่ที่ว่ากิเลสความโลภความโกรธความหลงในใจของคนทำให้มืดบอด ทำให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม มันก็เลยเกิดปัญหา เราก็ไม่รู้ปัญหาเบื้องต้นของเขา แต่ถ้าด้วยความเป็นจริงนี่เงินประมาณนั้น อาตมาว่าเนี่ย เฉพาะแบงค์พันนี่มันเต็มศาลานี่นะ ของแต่ละประเทศ ที่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ค่าทหาร ค่าเงินดั้มเงินเดือนค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน ค่าที่ ต้องชดใช้ความเสียหาย ความเสียหายต่างๆที่เกิดบ้านช่อง รถราม้าช้างคนเจ็บคนป่วยคนพิการคนตาย ถ้าคิดรวมเป็นตัวเงินเนี่ยมันน่าจะมากกว่าศาลาหลังนี้อีก เฉพาะแบงค์พันเนี่ย ถ้าเอาเงินตัวนั้น พาคนไปสานสัมพันธ์ ระหว่างสองประเทศคงมีเครือญาติ คนมีคนแต่งงานข้ามพรมแดน ก็สานสัมพันธ์เครือญาติตรงนั้น ช่วยเหลือเกื้อกูลรัสเซียไปช่วยเด็กกำพร้าที่ยูเครน คนในยูเครนเอาเงิน จากสงครามเนี่ย มาดูแลคนพิการในโซเวียต รัสเซีย อะไรจะเกิด เห็นไหม เพราะความโง่เพราะความหลง กิเลสมันบีบบังคับ ทั้งๆที่เขาต้องการที่สุดก็คือความสุขความสงบร่มเย็นความปลอดภัยในชีวิต ชีวิตนี้ชีวิตหน้าด้วย พูดมาตรงนี้ก็นึกถึง ประเทศไทยกำลังหลงกันอยู่โดนคารมนักการเมือง ถ้ามานึกได้เมื่อเช้าเนี่ยรู้สึกตัวตื่นก็มันแวบเข้ามา เขาด่ากันว่างูเห่า แล้วใครคืองูเห่าล่ะ หลงคารมพวกบ้านี่ไม่ได้หรอก บางทีตนเองซื้อเขาเอาเขาพอได้เขาเข้าพรรคก็หาว่าเขากลับใจ พอเขาตีจากก็หาว่างูเห่า ทีตนเองซื้อทั้งพรรคทั้งประเทศ มันคืออะไร แต่ถ้าเขาหักหรือว่าไม่เดินไปต่อเพราะมองเห็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นอันตราย ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเอารัดเอาเปรียบผืนแผ่นดินเกิด ถ้าเขาไม่ได้เป็นงูเห่าเขาอาจจะเป็นวีรบุรุษ มันคนละทางเลยทีนี้ เราที่ไม่ลืมหูลืมตาก็จะไหลไปตาม แล้วแต่เขาจะจูงจมูกแล้วแต่เขาจะลากไปไปต้มไปแกง ไปหนุนให้โจรปล้นประเทศก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่มีสติไม่เป็นตัวของตัวไม่พิจารณาเนี่ย จะบาปไม่รู้ตัวเลยนะประชาชนเนี่ย มันจึงมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยบาปเป็นเผ่าพันธุ์ถึงลูกถึงหลานเลย อาตมาไม่ได้เข้าข้างใครแต่ให้เราได้คิดได้พิจารณามันมีทั้งหมด ในฝ่ายค้านก็มีงูเห่าฝ่ายรัฐบาลก็มีงูเห่า เราไม่รู้อะไรกับเขาหรอกว่าใครโกหกใครจริงใครหลอกใครลวง แต่ถ้าเราใช้สติพิจารณานิดหนึ่ง ก็จะพอเห็นเงื่อนเข้าเห็นลางๆอยู่ คนดีก็มีมาก อยู่ตรงนั้น คนกึ่งดีกึ่งบ้าก็มีอยู่มาก คนบ้าคนเลวก็มากอยู่เหมือนกัน กาลเวลาเนี่ยมันพิสูจน์คน ติดตามนานๆฟังนานๆอดีตผ่านมาผ่านไปอะไรที่มันเกิดทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยทั้งหมด นี่เราจะพูดเฉพาะเราแต่มันสลับไปเพราะมันนึกถึงว่าเมื่อทุกคนต้องการความสงบต้องการความสุข มันจะมีสุขอื่นใดยิ่งเกินไปกว่า ทำตามคำสอนของศาสนาล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามไม่ต่างกัน ถ้าคำสอนใดเป็นไปเพื่อสันติเพื่อความสงบเพื่อรัก เพื่อความรักเพื่อความเป็นพี่เป็นน้องความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่คำสอนของศาสนาใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียน เพื่อการเอารัดเอาเปรียบไม่จะบอกว่าพระเจ้ามันก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดแหละ ไม่มีพระเจ้าที่ไหนนี่ให้เข็นฆ่ากัน เอาเปรียบกัน คนที่ไม่เชื่ออย่างเราไม่เห็นอย่างเรากลายเป็นศัตรูคู่กรรมคู่เวรมันไม่มี ถ้าพระเจ้าสอนอย่างนั้นสอนอย่างนั้นก็พระเจ้าบ้า พระเจ้าเลวเลยแหละ เทวดาก็ชั่วพรหมก็เลวถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าสอนให้รักกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้ามีการขัดข้องกระทบกระทั่งด้วยความไม่เข้าใจบางอย่าง หันหน้าเข้าหากันแล้วก็ปรับทัศนคติ ที่มันก่อเกิดความสงบเกิดความร่มเย็นเจอกันคนละครึ่งถ้ามันเกิดประโยชน์กับผู้กับคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจิตวิญญาณของเรา เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลเพื่อความถูกต้องดีงามเนี่ย ชื่อว่าเป็นคำสอนที่ถูกแล้ว เพราะ คนนี่เกิดมา สัตว์ทั้งหลายเกิดมา เพราะแรงกรรมแรงบุญแรงบาป แต่มนุษย์เนี่ย มันประเสริฐกว่าเขาตรงที่สามารถจะพัฒนาจิต วิญญาณไปถึงความสงบร่มเย็นถึงความพ้นทุกข์ได้ อัคคังฐานะมนุษย์เสสุมัคคังสัตตวิสุทธิยา ฐานะอันประเสริฐฐานะอันเลิศที่จะพัฒนาตนไปสู่ความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดได้นั้นมีอยู่ในชาติของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ แปลว่าผู้มีจิตใจสูง มนะมโนนี่คือใจ อุสยะแปลว่าสูงแปลว่าประเสริฐ เราจึงบอกกับตนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ แต่มันจะประเสริฐก็ตรงที่จิตใจนี่นะ ไม่ใช่เพราะได้เกิดมาเป็นคน มันจะเป็นมนุษย์เต็มขั้นเต็มภูมิก็ตรงที่จิตใจมีศีลมีธรรม จะนับถือศาสนาไหนก็ไม่เกี่ยวหรอก แม้ปฏิญญาณตนไม่มีศาสนาไม่นับถือศาสนาก็ตามที แต่ถ้าเขามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลมีความเมตตาสงสารเห็นอกเห็นใจ คนที่ประกาศไม่นับถือศาสนาบางคนเขาก็มีศีลมีธรรมมากกว่าคนประกาศตนมีศาสนาด้วยนะ ทำไมธรรมาพูดกลับกอกไปมาก็มันพูดหลายแง่หลายมุมหลายคนไง คนประกาศไม่มีศาสนาแต่ว่า เขามีจิตเมตตา มีอยู่ ช่วยเหลือเกื้อกูล พี่น้องร่วมโลก บางทีเขาเลี้ยงหมาจรจัดเป็นร้อย ไม่นับถือศาสนานั่นเอง ไปเลี้ยงอาหารบ้านพักคนชรา บ้านเด็กกำพร้า ไม่นับถือศาสนานะ แต่เขามีจิตเมตตาอย่างนั้น เห็นไหมโลกได้ คละเคล้าปะปนกันจริงๆบางคนประกาศนับถือศาสนาอย่างเคร่งครัด แต่ทำร้ายทำลายเข็นฆ่าคนที่ไม่เชื่ออย่างเราไม่เห็นอย่างเรา บางทีนี่หลอกลวงศาสนิก ทำนาบนหลังทายก อ้าว ทำเรื่องบอกว่าเป็นสิริเป็นมงคลเครื่องรางของขลัง เป็นยังไงทีเนี้ย ใครดีใครร้ายใครได้ใครเสีย ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียโบราณเขาพูดกันมา คำว่าตาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเกม ถ้าเรามองตื้นๆก็หมายถึงเกมในการพนันในแต่ละเกม ตานี้เกมนี้ หรือมองไปลึกๆอีก <coughs> เรามองเพียงแค่วัตถุ ถ้าตาดีมันก็มองเห็น ประโยชน์ที่จะพึงได้ ถ้าตาร้ายมองไม่ชัดเจนก็จะเสียในเกมนั้น แต่ถ้าเราลึกเข้าไปอีก ตาคือจักษุ ปัญญาจักษุ เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสกับปัญจวัคคีย์ จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยทำมาแต่ก่อน ไม่เคยฟังมาแต่ก่อน เห็นไหม ผู้ที่ได้สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีจิตคล้อยตามน้อมจิตไปตามกระแสธรรมมีธรรมานุสารี เห็นแจ่มแจ้งขึ้นมา ก็จะเห็นว่าตานี้หมายถึงทั้งชีวิตเลย เราจะยอมเสียหรือจะยอมได้ ถ้าเรายอมได้คือหวังเพียงแค่วัตถุของโลก สมบัติของโลกจะกอบโกยมาเป็นของตน ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจวาสนา อย่างที่ว่ามาตอนต้นนี่แหละ พวกนั้นเป็นงูเห่าพวกนี้เป็นจงอางพวกนี้เป็น พญานาคอะไรก็แล้วแต่ ก็ดูให้ดีๆถ้าเขาหวังเพียงแค่ประโยชน์อย่างนั้น เพียงแค่เงินแค่ทองเพียงแค่อำนาจแล้วก็จะโกงกิน ยำบ้านเมืองไม่รู้จบไม่รู้สิ้นประชาชนก็ ต้องรับกรรมไปด้วยเนี่ย คนที่ไม่ทำตามแหกมติเขาอาจจะเป็นวีรบุรุษก็ได้ที่ไม่พายเรือให้โจรนั่งไม่เป็นไม้ค้ำบัลลังก์ให้กับมหาโจร ทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านนี่นะ จริงๆมันไม่มีรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านมันเป็นรัฐบาลหมด รัฐะแปลว่าแว่นแคว้นแผ่นดิน ภาษาบาลีด้วยภาษามคธด้วย รัฐะแปลว่าแว่นแคว้นแผ่นดิน ปาละนี่แปลว่าคุ้มครองรักษาเหมือนพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ย ปาละเนี่ย ผู้ถนอม ปกป้องคุ้มครองรักษาทนุถนอม รัฐบาลจึงแปลว่าผู้ปกป้องคุ้มครองรักษาทนุถนอมแผ่นดิน ให้มีความปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ฝ่ายค้านก็คือรัฐบาล ค้านอย่างสร้างสรรค์ อันนี้ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร มีเหตุมีผลที่เหนือกว่าแจงให้รัฐบาลมันหน้าหงายไปเลย สิ่งนี้ถูกทำอย่างนี้มันถูกมันเป็นประโยชน์สิ่งที่เสนอมามันยังมีจุดอ่อนมีจุดบกพร่องอย่างนี้อันตรายตามมามันจะเป็นอย่างนี้ชี้ลงไป ไม่ใช่ว่าจะค้านจะพึด ฝ่ายผู้บริหารกำลังอ้าวทำเรื่องนี้นะกินข้าวนะสมมติว่า หุงข้าวร้อนๆข้าวชั้นดีข้าวที่หนึ่ง เม็ดสวยเม็ดงามปลอดสารพิษอย่างดีสูงหุงสุกมาอย่างดีมีทั้งลาบทั้งต้มชวนพี่น้องมากิน ฝ่ายค้านกูค้านอย่างเดียวกินไม่ได้คว่ำขันคว่ำกะละมังเลย นี่คือกำลังทำกันอยู่ อดีตมาก็เป็นอย่างนั้นปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆเพราะไม่เห็นประโยชน์ต่อประชาชนประเทศชาติ ชี้ให้เราเห็นเพราะ ทุกแง่ทุกมุมค้านก็ค้านแต่พืชรัฐบาลก็ผิดถูกก็ไม่รู้ ถ้าฝ่ายกูกูก็ยกมือสนับสนุนทั้งมือทั้งเท้าเลย ประชาชนก็รับกรรมไปเรื่อยๆยากจนไปเรื่อยๆเมื่อวานอาตมาเพิ่งสังเกต ไปแสดงธรรมที่ดงยางบังเอิญอะไรไม่รู้ทำให้คิด มองไปข้างซ้ายก็ล้อซิ่ง มองไปข้างบ้านก็เงินด่วน ทั้งซ้ายทั้งขวาบางทีติดให้กู้เงินนี่ ตึกที่ติดป้ายทำให้คนไปกู้เงิน เกือบจะเรียงติดกันไปเลย เหมือนมีความสะดวก แต่มันคืออันตรายที่สุด โอ้ ประชาชนก็ไม่รู้จะไปไหนมืดแปดด้านเลย ยิ่งจนก็ยิ่งมืดเข้าไปอีก แล้วก็ไปในรถก็ได้ยินคนคุยกัน ว่า ซื้อหวยเนี่ย ไม่ต้องซื้อจากคนขายก็ได้ ซื้อออนไลน์ก็ได้แล้ว คนตาดีไปแย่งคนตาบอดมา ได้กี่ปีไม่รู้ ต่อไปคนตาดีที่หารายได้อย่างบ้านโนนสังกำลังมาทำอาชีพขายฉลากเดี๋ยวอีกหน่อยก็จบ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่เที่ยง แต่การเล่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมการพนันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอบายมุขเนี่ย ปากทางแห่งความเสื่อมปากทางแห่งความชิบหาย คนจนวกวนเล่นหวย คนรวยๆเขาก็ไปเล่นหุ้น หนีไม่พ้นวงจรอุบาทอบายมุขเนี่ย เพราะอะไร โอ้หลายเหตุปัจจัยมากอาตมาพูดเหมือนจะเป็นรัฐมนตรีได้ไง ทั้งหมดเพราะ ไม่นำศีลนำธรรมเข้าไปหล่อเลี้ยงจิตใจของผู้คน ทางแก้มันง่ายนิดเดียวง่ายกว่าพลิกฝ่ามือถ้าภาษาหนังจีนนะ ง่ายกว่าพลิกฝ่ามือ คือทำอย่างไรจะนำผู้คนกลับมาสู่ระบบศีลระบบธรรมให้ได้ทันเวลา ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเลย ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือเผด็จการ สมบูรณาญาสิทธิราชย์มันไม่ได้ต่างกันอะไรเลย ประชาธิปไตยถ้าไม่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรมนี่เราจะฉิบหายมากกว่าเขานะเนี่ย เห็นไหม แต่ถ้ามีธรรมะเข้าไปอยู่ในจิตใจของผู้คนปั๊บ เอาแล้ว ลูกหลานมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประชาชนมีความกตัญญูต่อถิ่นฐานบ้านเกิด ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะเป็นผู้นำตั้งแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.นายกนายอำเภอผู้ว่าสสรัฐมนตรีอธิบดีกรมกองต่างๆจนถึงนายกรัฐมนตรี มีความกตัญญูต่อพี่น้องประชาชนที่เลือก ประชาชนที่สนับสนุนประชาชนที่เสียภาษีอากร ใช้จ่ายงบประมาณอย่างถูกต้องตรงเป้าตรงประเด็นตั้งแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี้ไป แต่นี่มันผิดไหมล่ะ ถ้ามีโอกาสโกงไม่โกงถือว่าพลาด ถือว่าโง่ กิน5กิน10กันอยู่นั่น ไม่ซื่อไม่ตรง คนดีก็ยกไว้ก็มีอยู่ แต่ถ้าคนดีท้อแท้เมื่อไหร่ในสังคมจะเลวทรามลงยิ่งกว่านี้ เห็นไหม โบราณท่านพูดว่าสังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ สังคมแย่เพราะคนดีถดถอย อาจารย์เสถียรธมือเขียนเพลงนี้ไว้อยู่ แต่ขอมายังไม่ได้ ยกให้บริษัทเขาแล้วเอาคืนยังไม่ได้เพลงนี้ สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ สังคมแย่เพราะคนดีถดถอย เชิดชูคนดีเพื่อแทนที่คนเลว ก่อนจะดิ่งเหวถอยหลังลงคลอง มาเถอะนักสู้เคียงคู่สามารถมาเถอะนักปราชญ์ช่วยวาดเติมฝัน เรามาร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อสังคม ลูกหลานชื่นชมอุดมการณ์เดียวกัน ท่านแหละคือผู้ยิ่งใหญ่ ในใจของปวงประชา จำได้แค่นี้ เห็นไหม ถ้าเราช่วยกันเนี่ยทุกอย่างจะดี คนมีความรู้มีความสามารถ มีเงินมีทองก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับบุคคลผู้อ่อนแอกว่า บุคคลผู้กำลังน้อย ก็ทำตามบทบาทและหน้าที่มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน อย่างลูกน้องก็ช่วยเหลือเจ้านาย เจ้านายก็เมตตาลูกน้อง ประชาชนก็มีความเสียสละทำงานด้วยความสุจริตไม่ มั่วสุมกับอบายมุขไม่เห็นแก่ตัวไม่ลักไม่ขโมย ผู้บริหารบ้านเมืองก็ดูแลประชาชนอย่างลูกอย่างหลาน มันจะเป็นอะไร ความสงบร่มเย็นก็อยู่แค่ปลายจมูกอยู่เพียงแค่ปลายมือเนี่ย แต่ถ้ามือใครยาวสาวได้สาวเอาเอารัดเอาเปรียบไปเรื่อยๆลูกหลานเราจะอยู่ยังไง แต่มามองไปอย่างนั้นหรอกมันอาจจะ มองไม่ดีก็ได้ มองไปจะมันไม่เห็นทางออก ถ้าไม่ย้อนกลับมาสู่ศีลสู่ธรรมนะ ถ้าไม่ย้อนกลับมาหาศีลหาธรรมนี่ไม่รอดจริงๆ ประชาธิปไตยมันอยู่ที่ไหนฝ่ายบ้าฝ่ายบอก็บอกตนเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย จะให้พระเจ้าแผ่นดินมาเท่ากับมหาโจร จะให้พ่อตามาเทียบเท่ากับลูกเขย จะให้แม่ย่ามาเทียบเท่ากับลูกสะใภ้ มันได้หรือเปล่าล่ะ บทบาทและหน้าที่ นี่ บทบาทและหน้าที่ในการแสดงออก อย่างวัดป่าโนนกุดหล่มเนี่ยอาตมาคือเจ้าอาวาส ผู้เหน็ดผู้เหนื่อยผู้บริหารผู้ทำทุกอย่าง ท่านจะทำยังไง เวลาอาตมาคิดอาตมาพูดอาตมาเดินทางทำไมพระไม่ไปด้วยทั้งหมด ปล่อยให้คิดปล่อยให้ทำทำไมทำไม่ได้ มันคนละตำแหน่งคนละหน้าที่ เห็นไหม เป็นขั้นเป็นตอนแต่ว่าเมื่อทุกคนมีจิตใจเมตตาต่อกันปรารถนาดีต่อกันหวังดีต่อกัน มีศีลมีธรรมเจือจางอยู่ในใจสันติสุขสันติภาพมันจะเกิด ไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็มาเล่นกับเณรสิ เล่นเป็นบางบทบาท แต่ว่าเวลาให้ความเคารพ ในหน้าที่ในบทบาทก็เป็นตามขั้นตามตอนพระพุทธเจ้าก็เป็นแบบอย่างมาอยู่พระเยซูก็เป็นแบบอย่างมาอยู่พระอัลเลาะห์ก็เป็นแบบอย่างมาอยู่ มันเสมอกันก็ในสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ การแสดงออกความคิดความเห็น แต่บทบาทและหน้าที่ตำแหน่งที่อยู่ มันก็อีกแบบนึง สรุปไปสรุปมาก็หนีจากศีลจากธรรมไม่ได้ นะ เช้าวันนี้นี่ตักเตือนไปทั้งประเทศตักเตือนไปทั่วไปฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้จะด่าอาตมาก็ไม่ว่า แต่ใช้สติใช้ปัญญานะใช้เหตุผลนะ ถ้าไม่งั้นเราจะโง่เหมือนเดิม มันจะยากจนเหมือนเดิมมันจะเดือดร้อนเหมือนเดิม ถ้าไม่มีเหตุมีผลเปิดใจไม่กว้างพอเนี่ย ไม่ตรงเหตุตรงผล ฉะนั้นถ้าเราตรงเหตุตรงผลไม่ว่าคดีโลกคดีธรรม วัดวาศาสนาสังคมบ้านเมืองไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก นะ วันนี้วันอาทิตย์มันแดดมันร้อน ถ้ามองว่าธรรมะร้อนก็ร้อนนะ แต่ว่ามองให้เป็นแสงสว่างมันจะสว่างนะทีนี้ พูดวันนี้แหละ อย่าไปหาว่าอาตมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะมันไม่เกี่ยวนะ อาตมากำลังบอก กำลังจุดแสงสว่างในที่มืด ไฟนี่พระอาทิตย์เนี่ย ตากแดดมันก็ร้อนนะ แต่ถ้าแดดไม่มาผ้าไม่แห้ง ตากผ้าไม่แห้ง โซลาร์เซลล์ใช้ไม่ได้ แต่ดูประโยชน์ของไฟของแดดสิ ผ้าก็แห้งเนื้อแดดเดียวก็แห้ง โซลาร์เซลล์ก็มีพลังงานเข้าหม้อแบต ทำให้เปิดไฟฟ้าสว่างขึ้นมา ถ้าเราตากออกไปตากแดดแบบโง่ๆเป็นมะเร็งด้วยอย่าว่าแต่ร้อนอย่างเดียวเป็นมะเร็งผิวหนังด้วย แต่ถ้าเอาประโยชน์ล่ะ ทุกอย่างมันมีได้มีเสียทั้งหมดแหละ พูดวันนี้ก็เหมือนกันถ้าคนโง่จะหาว่าอาตมาพูดการเมืองเนี่ย ก็ช่างสิถ้าอยากโง่ ถ้าโจมตีอาตมาก็ให้บาปไปนะอยากบาปก็บาปไป แต่ถ้าเอาประโยชน์เนี่ยจะเห็นประโยชน์จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองกับลูกกับหลานอีกมากมายมหาศาลเลย เพราะเราตัดสินไม่ใช่เฉพาะชีวิตเรา ประโยชน์โลก กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยไปทั่วโลกด้วย นี่ คำว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนี่มันจึงไม่ใช่เรื่องพูดเล่น นะให้เราเข้าใจร่วมกัน วันนี้พูดกว้างๆแต่ว่าเหมือนกับ พอสมควรอยู่นะ เอาล่ะเนาะสรุปว่ากลับมาหาศีลหาธรรมมาหาความสงบเพราะความสงบนั้นคือความสุขพระพุทธเจ้ายืนยันรับรองอย่างนั้น นะความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เราเจริญสมาธิเพื่อล้อมจิตล้อมใจ ให้มันมีความสงบ มีความร่มเย็นเมื่อจิตมันสงบร่มเย็นไม่กังวลไม่วิตก ความสุขมันก็เกิด เช้าวันนี้เห็นสมควรแก่เวลาอนุโมทนาสาธุ กับท่านทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ที่นี่วัดป่าโนนกุดหล่ม อยู่ทางบ้านในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ ที่ได้รับรู้รับทราบก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิตที่สงบร่มเย็นอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา นำพาตนให้พ้นทุกข์พบสุขเกษมสารทุกที่ภาราตรีการโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ